สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์ขอประชาสัมพันธ์ เรื่องระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่กควงเล็บ กวจ 0405.4/ว 681 ลงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 ข้อ 175 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 ได้กำหนดหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานซื้อหรืองานจ้าง ข้อ 176 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 ได้กำหนดหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานจ้างก่อสร้าง โดยต้องตรวจรับพัสดุในวันที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างนำพัสดุมาส่ง และให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการตรวจรับไว้อย่างชัดเจน ทำให้การตรวจรับในหลายโครงการล่าช้า ส่งผลให้การเบิกจ่ายเงินของหน่วยงานของรัฐล่าช้าตามไปด้วย ดังนั้นเพื่อให้หน่วยงานของรัฐดำเนินโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้อย่างรวดเร็ว เป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการและเป้าหมายตามมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินในแต่ละปี คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ โดยได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้หน่วยงานของรัฐมีแนวทางปฏิบัติในการตรวจรับพัสดุ สามารถเบิกจ่ายเงินให้กับคู่สัญญาได้อย่างรวดเร็ว และการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง จึงกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการตรวจรับพัสดุ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 โดยให้ดำเนินการดังนี้ งานจัดซื้อจัดจ้างที่มิใช่งานจ้างก่อสร้าง ในกรณีสัญญามีงวดงานเดียวให้ตรวจรับพัสดุภายใน 5 วันทำการหลังจากที่คู่สัญญาส่งมอบพัสดุ ในกรณีสัญญามีหลายงวดงานให้ตรวจรับพัสดุระหว่างงวดภายใน 3 วันทำการหลังจากที่คู่สัญญาส่งมอบพัสดุสำหรับงวดสุดท้ายให้ตรวจรับพัสดุภายใน 5 วันทำการหลังจากที่คู่สัญญาส่งมอบพัสดุ งานจ้างก่อสร้างแบบราคาเหมารวม ผู้ควบคุมงานให้ตรวจรับทุกงวดงานภายใน 3 วันทำการ และคณะกรรมการตรวจรับพัสดุให้ตรวจรับงวดงานภายใน 3 วันทำการ และงวดสุดท้ายภายใน 5 วันทำการ สำหรับแบบราคาต่อหน่วย คณะกรรมการตรวจรับพัสดุให้ตรวจรับงานรายงวดภายใน 3 วันทำการ และงวดสุดท้ายภายใน 5 วันทำการ ผู้ควบคุมงานให้ดำเนินการดังนี้ ค่างานไม่เกิน 30 ล้านบาท ให้ตรวจรับงานรายงวดภายใน 4 วันทำการ และงวดสุดท้ายภายใน 8 วันทำการ ค่างานไม่เกิน 60 ล้านบาท ให้ตรวจรับงานรายงวดภายใน 8 วันทำการ และงวดสุดท้ายภายใน 12 วันทำการ ค่างานไม่เกิน 100 ล้านบาท ให้ตรวจรับงานรายงวดภายใน 12 วันทำการ และงวดสุดท้ายภายใน 16 วันทำการ ค่างานเกิน 100 ล้านบาท ให้ตรวจรับงานรายงวดภายใน 16 วันทำการ และงวดสุดท้ายภายใน 20 วันทำการ ทั้งนี้ภายหลังจากการตรวจรับพัสดุแล้วให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุจัดทำรายงานเสนอ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจภายใน 2 วันทำการ และให้เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลการตรวจรับพัสดุในระบบ EGP ตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างจนถึงการบริหารสัญญา ภายในวันที่ได้ดำเนินการจริง หากคณะกรรมการตรวจรับพัสดุหรือผู้ควบคุมงานมีเหตุผลความจำเป็นไม่อาจดำเนินการได้ ภายในระยะเวลาดังกล่าว ให้ขอขยายระยะเวลาในการดำเนินการต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐต่อไป การใช้บังคับเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างตามหมวด 6 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 เท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์กลุ่มงานวิชาการโทร 056 803 591-3 หรืออีเมล nsn@cgd.go.th หรือแอดทาง LINE OA NSNCGD ขอบคุณค่ะ